และที่นี่นะคะก็คือโรงอาหารและศูนย์บริการแห่งที่ 2 ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ หรือที่พวกเราเรียกกันว่าโรงชายนั่นเองค่ะ โรงชายนะคะเป็นสถานที่ที่มีร้านอาหารอยู่มากมายนะคะ ในราคานักศึกษาค่ะ แล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่นักศึกษาสามารถรวมตัวเพื่อทำงานกลุ่มกันได้ค่ะ และที่ด้านหลังของโรงชายนี้เองนะคะ ก็เป็นที่ตั้งของ หอพักนักศึกษาหญิงที่ 4 ค่ะ หอพักนักศึกษาหญิงที่ 4 นะคะ เป็นหอพักที่อยู่ใกล้กับบริเวณโรงชายหรือโรงอาหารและศูนย์บริการแห่งที่ 2 ค่ะ จุดสังเกตของหอพักที่ 4 นะคะ จะอยู่ด้านหลังตึกองค์การนักศึกษาและกองพัฒนานักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองค่ะ โดยหอพักนักศึกษาหญิงที่ 4 นะคะ เป็นอาคารสูง 4 ชั้น ซึ่งประกอบไปด้วยห้องพักนักศึกษาทั้งหมด 86 ห้อง โดยเป็นห้องแบบ 2 เตียงจำนวนทั้ง 86 ห้องค่ะ รองรับนักศึกษาได้จำนวน 172 คนค่ะ สำหรับเฟอร์นิเจอร์ในห้องนอนนะคะ ก็จะมีตู้ 2 ตู้นะคะ โต๊ะ 2 ตัวนะคะ แล้วก็เป็นเตียงแบบ 2 ชั้นค่ะ และสำหรับในส่วนของห้องน้ำนะคะ ในทุกๆชั้นนะคะ ก็จะมีห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ที่อยู่บริเวณกลางหอพักนะคะ โดยทุกๆชั้นนะคะ จะมีห้องอาบน้ำจำนวน 6 ห้องค่ะ ห้องสุขาจำนวน 9 ห้องค่ะ แล้วก็ยังมีอ่างล้างมือแล้วก็อ่างล้างจานอีกด้วยนะคะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในหอพักนะคะ ในทุกๆชั้นก็จะมีตู้กดน้ำแล้วก็ตู้เย็นค่ะ ห้องอ่านหนังสือ ห้องทีวี เครื่องซักผ้า จุดทิ้งขยะ บริเวณที่จอดรถรอบๆหอพัก แล้วก็ที่นั่งอ่านหนังสือด้านนอกค่ะ บรรยากาศด้านนอกของหอพักนะคะ ก็จะมีต้นไม้นานาชนิดทำให้บรรยากาศนะคะร่มรื่นมากๆทีเดียวค่ะ เห็นสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นหอพักหญิงที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับอัตราค่าธรรมเนียมนะคะ อยู่ที่คนละ 3,300 บาทต่อภาคการศึกษาค่ะ ซึ่งราคานี้นะคะเหมารวมค่าน้ำประปาและค่าไฟฟ้าแล้วค่ะสำหรับภาคการศึกษาพิเศษนะคะ อยู่ที่ 1,650 บาทต่อคนค่ะ ยังมีหอพักอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะคะ สามารถเลือกชมเพิ่มเติมได้เลยค่ะ